Cable Crossover รุ่น X ห้าร้อย จากแบรนด์ IVADE อุปกรณ์เกรดฟิตเนสที่มีโครงสร้างเป็นเหล็กหนา แข็งแรง มีน้ำหนักมากถึง สองร้อยหกสิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัมเลยทีเดียว ยิ่งเครื่องมีน้ำหนักมากเท่าไหร่ เวลาเล่นเครื่องจะนิ่ง ทำให้การเล่นของเรา smooth มากยิ่งขึ้นครับ ที่สำคัญฐานเครื่องนี้ยังถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ สามารถกระจายน้ำหนักได้ดี เล่นมั่นคง ไม่โยกเยก เดี๋ยวเรามาดูกันทีละจุดเลยครับว่า Cable Crossover รุ่น X ห้าร้อย ตัวนี้น่าสนใจยังไงบ้าง Cable Cross เครื่องนี้มีแผ่นน้ำหนักมาให้ในตัว และใช้น้ำหนักแยกกัน โดยมีแผ่นมาให้ข้างละ เก้าสิบ กิโลกรัม รวมสองข้าง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัม ปรับน้ำหนักง่ายเพียงแค่เสียบสลักเลือกน้ำหนัก Cable Crossover รุ่น X ห้าร้อย สามารถปรับขึ้นลงได้ถึง สิบแปด ระดับ ทำให้คุณโฟกัสกล้ามเนื้อได้หลากหลาย ไม่ว่าจะมัดใหญ่หรือมัดเล็ก และยังเล่นได้อย่างอิสระมากขึ้น ด้วยลูกรอก สอง จุดด้านหน้าตรงนี้ ที่สามารถปรับทิศทางได้ ทำให้เล่นได้หลากหลายมากๆเลยครับ ที่สำคัญเครื่องนี้นะครับ ส่งผ่านน้ำหนักได้ดี ด้วยระบบลูกรอกถึง สิบหก จุด ดึงแล้วนิ่มเล่นได้อย่าง smooth ไม่รู้สึกติดขัดเลยครับ สายสลิงวัสดุคุณภาพ มีความหนาถึง ห้า มิลลิเมตร แข็งแรง รับแรงดึงสูง เครื่องนี้นะครับ นอกจากจะเป็น Cable Cross แล้ว มันก็ยังเป็น Pull Up ได้อีกด้วย ซึ่งอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ จับกระชับมือ แข็งแรงทนทาน โหนได้อย่างมั่นคง ไม่โยกเยก Cable Crossover รุ่น X ห้าร้อย มี accessory มาให้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวจับเคเบิล บาร์ยาว บาร์หยัก ที่บริหารขา และยังมาพร้อมกับม้านั่งปรับระดับได้ ทำให้คุณเล่นได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอกบน อกล่าง ด้านหน้าที่อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเบาะรองแขนที่ไว้สำหรับเล่นท่า Bicep Curl และยังมาพร้อมกับที่เล่นขาโดยเฉพาะ ทำให้เล่นได้อย่างเต็มรูปแบบ